ล้มสองเที่ยวสามเที่ยวหมดแรง
เอาเหรอ
ขึ้นบนยอดอ่ะ ตอนลง
กล้อง
เอาพี่หนอมไม่ได้สุดยอด
กล้องอะไรกล้องเดียวกองเดียว
ขึ้นบน
ฝากถึงอาจารย์ปูด้วย
กิ้งมาเนี่ย
อาจารย์พูดด้วย
ฝากถึงอาจารย์ปูด้วย
มีลูกศร
โชคอะให้ยืมได้
โอเค
กิ้งมาเมื่อกี้นะกิ้งมาสองกิ้งแล้ว
สุดยอดเลยนะ บอกด้วยย้ายเสียชื่อย้ายเสียชื่อโอ้สวรรค์ สวรรค์สวรรค์
ถ่ายรูปเจอกัน สุดยอดครับ
ต่อยังกี่ได้บอกอาจารย์ปูด้วย
เอาไฟ
อ๋อครับครับโอ้
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เอาบอล
เดี๋ยวจับให้
เมื่อก่อนหมั่นไส้ทีมมันจะมิ้วอยู่ไหมเหรอ
ผมพี่โลครับผม
นี่ครับกด
เมื่อก่อนผม
ไม่
วิดีโอถ่าย
ที่มันได้นี่ชนะเรื่อย
ใช่ไหมตั้งแต่รุ่นตั้งแต่
สุดยอด ถ่ายพอเสร็จก็กดปุ่มเดิมนะ
ไปแล้ว
ลุงหลักแกไปเล่นในวีลแชร์แล้ว
กว่าไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบอลเจอนักแข่งเป็นไง
ฮะ
เจอนักแข่งเป็นไงเจอนักแข่ง
ดีครับ น้องถ่ายโอ้แรงจะลิ้นห้อยนะโอ้
ยังเนี่ยยังคันใจหนีเขาไม่ออกนะขอแจแจ
โอ้